โอเคครับมาดูคำเฉลยครับมา ข้อที่สามนะครับข้อที่สามนี่เป็นอะไร ไซน์แปดสิบเอ็ด อ๋อไม่มีระบบ ไซน์แปดสิบเอ็ด ไซน์แปดสิบเอ็ดมีค่าเท่าไหร่ครับเปิดตารางแล้วได้ ศูนย์จุดเก้าแปดแปดนะครับข้อที่สี่ หาไซน์สิบเจ็ดไซน์สิบเจ็ดตอบอะไรครับ ศูนย์จุดสองเก้าสอง ต่อไปข้อที่ห้าครับคอสยี่สิบเก้า ศูนย์จุด แปดเจ็ดห้าใช่ไหมข้อที่หก ไซน์แทนอะไรครับแทนสิบแปดองศา ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสามสองห้า ถูกไหม ข้อที่ เจ็ด ที่เจ็ด แทนแปดสิบเอ็ด แทนแปดสิบเอ็ดเนี่ยก็ดูจากตารางได้ศูนย์จุดหกจุดอะไร สามหนึ่งสี่นะครับข้อที่แปดคอส สี่สิบเจ็ด คอสสี่สิบเจ็ดเท่าไหร่นะศูนย์จุดอะไร หกแปดสองดีมาก ข้อที่เก้า ให้หาโคเซกครับ เราทราบว่าโคเซกคือส่วนกลับของ ไซน์นะครับโคเซกสามสิบห้า หนึ่งส่วนไซน์สามสิบห้าไป ใช่ไหมฮะไซน์สามสิบห้าเท่าไหร่ครับ ไซน์สามสิบห้าเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ ห้า เจ็ดสี่ หารกันแล้วได้
หนึ่งจุดเจ็ดสี่สอง
โอเคครับเพื่อนบอกไปแล้วนะฮะข้อที่สิบ ข้อที่สิบบอกว่า sec sec สามสิบห้า sec คือส่วนกลับของ cos ก็หนึ่งส่วน cos สามสิบห้าองศา สามสิบห้าองศา cos สามสิบห้าเท่าไหร่ ศูนย์จุด แปดหนึ่งเก้าหารกันแล้วได้ เท่าไหร่ครับแปดหนึ่งเก้าหาร ฮะ ได้เท่าไหร่เท่าไหร่เร็ว
หนึ่งจุดสองสองหนึ่ง
หนึ่งจุดสองสองหนึ่ง นั่นตัวที่เลขผิดอีก นั่น คอสสามสิบห้าก็คือส่วนกลับของแทน แทนสามห้าเท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ศูนย์
อ่าก็ศูนย์จุดเจ็ดแหละ หารกันตอบเลยครับหนึ่งจุด
จุดสี่สองแปด
สี่สองแปดต่อไปข้อที่สิบสอง อ่า cosec เจ็ดสิบ cosec คือส่วนกลับของใคร ของไซน์ไซน์เจ็ดสิบ
ศูนย์จุดเก้าสี่ศูนย์
ศูนย์จุดอ่าไซน์ฮะหรือศูนย์จุดเก้าสี่สี่ สี่ศูนย์ใช่ไหมฮะ หารแล้วได้
หนึ่งจุดศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสามนะครับ นี่คือไซน์เจ็ดสิบนะครับ โอเคนะครับต่อไปข้อที่สิบสามบ้างนะฮะสิบสาม สิบสามเราให้อะไรมา sec เจ็ดสิบ sec คือส่วนกลับของอะไร cos cos เจ็ดสิบ cos เจ็ดสิบเท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดสามสี่สอง
สามสี่สองหารกันได้
สองจุดเก้าสองสาม
เก้าสองสามไปข้อที่สิบสี่ เท่าไหร่ครับ cot เจ็ดสิบ cot คือส่วนกลับของ tan เจ็ดสิบ กดเครื่องเลขอันนี้แม่เปิดตารางได้
สองจุดเจ็ดสี่แปด
เจ็ดสี่แปดหารกันตอบมา
ศูนย์จุดสามหกสาม
สามหกสาม มาดูข้อที่สิบห้าครับข้อนี้นะครับ ข้อที่สิบห้าบอกว่าไซน์ยี่สิบแปด หารกับคอสหกสิบสอง มันได้เท่าไหร่ เรารู้มาว่าน่ะรู้อีก ไซน์สามสิบกับคอสอะไรเท่ากัน เออเพราะว่ามันเท่ากับอะไรครับหนึ่งส่วนสองนะครับ ทำไมมันถึงเท่ากันล่ะ เพราะว่ามุมสองมุมนี้มันบวกกันแล้วได้อะไรครับ เออนะครับบวกกันแล้วได้เก้าสิบนะฮะเท่ากับเก้าสิบแปลว่าถ้าไซน์เซตาไซน์ A จะเท่ากับ cos B ได้เมื่อ A กับ B ต้อง บวกกันแล้วได้ เก้าสิบองศานะครับ เขียนไว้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  เขียนไว้ มันเป็นแท็กติกในการตัดเลขนะฮะ ตรงนี้ไว้เนี่ย นะครับ อ้าวดังนั้น เดี๋ยวนะ ก็เลยกลายเป็นไซน์อะไรครับเอาเท่าไหร่ครับเอาเก้าสิบลบอะไร ลบหกสิบสองกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ออกข้างนี้ก็ได้ข้างหน้าก็ได้ครับได้ยี่สิบเลยครับยี่สิบแปดนะครับงั้นไซน์ยี่สิบแปดก็คือ cos อะไรครับ cos หกสอง หรือ cos หกสองก็คืออะไรครับไซน์ยี่สิบแปดเอาตรงไหนดีเอา cos แล้วกัน cos เปลี่ยนเป็นไซน์ ตัดตัดต่อหนึ่ง นะฮะ cos หกสิบสองคือไซน์ยี่สิบแปด เข้าใจมั้ย เออ เห็นไหมฮะ ข้อที่สิบหก cos อะไรเนี่ย cos สิบเจ็ดสิบสี่หารไซน์อะไรครับไซน์สิบหกได้อะไร ได้อะไร สี่โมงครึ่งมีเลยอะไรครับ เอาเป็นเป็น cos เป็นไซน์ที่ได้ไซน์อะไรครับไซน์อะไรบวกกันกับ cos เจ็ดสิบสี่ได้ ได้เก้าสิบ เก้าสิบลบเจ็ดสิบสี่เหลืออะไรครับเหลือสิบหกอ่าตอบไซน์สิบหก หารไซน์สิบหกมีค่าเป็นหนึ่งจบ เห็นไหมไม่ต้องเปิดตารางก็ได้ ถ้ารู้หลักการนี้นะครับโอเคไหมฮะ เออ อ่าเดี๋ยวเราให้ไปลองทำดูนะฮะเดี๋ยวสิบสี่อ่าสิบเจ็ดไปลอง แทนค่าแล้วลบกันดูนะฮะ สิบแปดเหมือนกันสิบเก้ามาดูสักข้อครับก่อนกลับบ้านนะฮะ สิบเก้าถ้าเกิดว่าเป็นมุมครึ่งทำไง จุดห้าครับ ห้าสิบเอ็ดอยู่ระหว่างอะไรห้าสิบเอ็ดจุดห้า อยู่ระหว่างห้าสิบ เอ็ดกับห้าสิบ สองให้บวกการหาร สองไป ห้าสิบเอ็ดกับห้าสิบสองบวกกันหารสองนะ งั้นเราหาไซน์นะครับ ไซน์ห้าสิบเอ็ดตอบอะไร ไซน์ห้าสิบเอ็ดตอบอะไร ศูนย์จุดอะไรครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ไซน์ห้าสองอ่ะ ศูนย์จุดเจ็ดแปดแปด หารสองได้เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดบวกแปดได้สิบห้าต้นหนึ่งเจ็ดบวกแปดสิบห้าสิบหกต้นหนึ่งเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่สิบห้า หารสองครับ สองอะไรครับ สองเจ็ดสิบสี่เหลือสิบหกสองแปดสิบหก สองอะไรครับสองสองเป็น สี่นะครับ ได้อะไรฮะสิบสองห้างั้นข้อนี้ตอบศูนย์จุดอะไรครับเจ็ดแปดสองห้า จากในตารางสามตำแหน่งตัวนี้จะกลายเป็นสี่ตำแหน่ง ถ้ามีจุดห้า มันจะหารสองด้วยนะครับตลอดเลยครับเข้าใจ อืมตามนี้ครับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าคงจะเริ่มตารางนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวนี้ไว้แค่นี้สวัสดี